โอมูชูเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซบนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ไม่ได้ลุยกินแซบที่ไหนค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในนานะคะ ลงมาในนาค่ะ แล้วก็ จะบอกว่าอ้วนตุย <laughs> ตุยเหมือนเดิมนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะไปดูค่ะ ว่ากระเทียมที่เราปลูกวันนั้นนะคะ ขึ้นประมาณไหนแล้วนะคะ วันนี้พ่อก็ เอาน้ำ คือดูดน้ำให้กระเทียมค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ในนานะคะ เดิน มาคนเดียวแม่ก็อยู่ที่กระท่อมนะคะ เขาเรียกว่ากระท่อม เขาเรียกว่าเถียงนาค่ะ ไม่ใช่กระท่อมค่ะ อากาศ อากาศหนาวๆนะคะช่วงนี้ ไปค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมก็ขึ้นประมาณนี้แล้วนะคะ ดูพ่อก็อยู่นู่นค่ะ อยู่ไกลๆนู่นนะคะ วันนั้นเพิ่งมาปลูกตอนนี้ก็ขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าถึงเวลาถอนน่าจะช่วงเดือนเมษาค่ะ ช่วงฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ไว้ประมาณสามเดือน พ่อก็อยู่นู่นค่ะ เมื่อกี้หนูซื้อ หนูซื้อเมล็ดผักมานะคะ ให้พ่อปลูกค่ะ แต่ไม่รู้ว่าพ่อจะปลูกตรงไหนนะคะ พ่อปลูกหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราไปทักทายพ่อนะคะ พ่ออยู่นู่นค่ะ ก็เราจะใช้วิธีการ ดูดน้ำขึ้นมานะคะ โดยการใช้ผ่าน ท่อน้ำเนี่ยค่ะ พอไม่ได้ปลูกในล็อกนานะคะ นี่ก็จะเป็นมันจะอยู่สูงกว่า สูงกว่าน้ำนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีดูดค่ะ นี่ เอาพอปล่อยน้ำล็อกนี้ น่าจะปลูกผักล็อกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เราไปทางพ่อเดี๋ยวเราไปทักทายพ่อนะคะ อยู่นู่นค่ะ มันอยู่นู่น ตรงนี้มันไม่ค่อยขึ้นอ่ะ กระเทียมไม่ค่อยขึ้นเลย ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ ปล่อยน้ำไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้พ่อพาไปดูเห็ดค่ะไม่รู้ว่าจะขึ้นไหมนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมาก สีฟ้าหมดเลย ไม่มีสีอื่นเลยค่ะ พ่อเดินไม่ดูไม่รอเลย หนูก็เดินตามอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอยู่ด้านหลังนะคะ พ่อก็เดินตัวปลิวไปเลย มาอยู่ในนา ลุยไหนก็ไม่ได้แล้วนะ โอ้โหถนน พ่อเข้าไปในป่าแล้ว นี่มันทางควายเดินนี่นะ โอ้ย พ่อเข้าไปแล้ว เฮ้ยตามพ่อไม่ทันแล้วนะคะ โอ้ย ต้องก้มด้วยนะคะ เพราะมันเป็นพงหญ้าค่ะ ฮะ เออ พ่อพามาดูเห็ดนะคะเขาเรียกว่าเห็ดลม เห็ดลมอุ้ย อันนี้มันแก่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะมาเก็บ นี่ค่ะมันแก่แล้วค่ะทุกคน แก่หมดแล้วนู่น พ่อถอน แก่หมดแล้วค่ะโอ้เสียค่ะ แก่แล้วนะคะเห็ดลม มีนิดเดียวค่ะ แต่เอาไปแช่น้ำได้อยู่ค่ะ นี่นะคะ เห็ดลม โอ้ดีนะ อุ้ย ดูสิ ช่วงก่อนยังอ่อนอยู่นะคะตอนนี้มันแก่แล้วค่ะ แก่เหมือนพ่อเลย <laughs> อ้าวเดินออกมาเฉย <laughs> มีแค่นี้นะคะ มีที่เดียวนะคะแต่ว่ามันแก่แล้วเอาไปแช่น้ำแกงได้อยู่ค่ะ นี่ ก็กลับไปดูน้ำต่อแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูกลับไปหาแม่ที่ เถียงนาดีกว่าค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากไปหาเห็ดเสร็จนะคะเราก็มาเก็บ นี่ค่ะใบบัวบกค่ะ เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะใบบัวบกก็จะแคละๆหน่อยค่ะ นี่เอาไปยำ หรือว่าไปกินจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ มากับน้องนางนะคะกำลังเก็บ ใบบัวบกนะคะ นี่ เก็บยาละนิดยาละหน่อยนะคะ อากาศก็เย็นเย็นเย็นสบายมากนะคะตอนนี้ แย่งกับควายนะคะควายอยู่นู่นค่ะ เยอะมากเลย เรามาเก็บใบบัวบกกันนะคะ มันก็มีมีบ้างมีน้อย ก็ เก็บไปค่ะเอาไป กินเอ้ยเอาไปกินว่ะเอาไปต้มเป็นน้ำใบบัวบกก็ได้นะคะ ไม่ได้กินนานมากเลย ค่ะทุกคนก็จะแปลกๆหน่อยนะคะการแต่งตัวนะคะก็จะเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือจะใส่ชุดขาวใช่ไหมคะแต่ว่าหนูใส่ไม่ได้แล้วหนูก็ต้องใส่ชุดชุดนี้นะคะ มันก็จะดูลุงลังหน่อยนะคะแล้วก็จะแปลกหูแปลกตาหน่อยนะคะปกติก็จะไม่ใส่นะคะแต่ว่าแม่บอกว่าให้ใส่ค่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นเสื้อของพ่อนะคะ ก็ อยู่บ้านก็ประมาณนี้ค่ะ เดินอุ้ยอ้ายเดินอุ้ยอ้าย พาจะเรียกแล้วใช่ไหม เลย นี่นี่นี่ทุกคน ใบบัวบกนะคะ ใครอยากกิน ช่วงนี้ อืม อากาศมันร้อนมากนะคะ มันก็จะดูลุงลางหน่อยนะคะเพราะว่า หนูไม่ใช่ตัวคนเดียวนะคะ มันเดินอุ้ยอ้าย ว้าว ค่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็หนูขอจบท้ายคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหนูจะเก็บใบบัวบกก่อนนะคะตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs>